เซลฟี่กับน้องไรอันด้วยนะคะเรียนเชิญเลยนะคะ เชิญศิลปินของเรานะคะ อยู่กับพวกเราก่อนพวกเราอย่าเพิ่งขยับไปไหนนะคะ
อยู่ตรงนี้กันก่อนนะครับเดี๋ยวเชิญน้องไรอันตรงกลางครับผม
เดี๋ยวเราถ่ายภาพร่วมกัน นะคะแล้วก็ต้องขอกราบเรียนเชิญนะคะหม่อมหลวงยุพดีสิริวัลนะคะที่ปรึกษาโครงการ To Be Number One และเลขาธิการโครงการ To Be Number One ค่ะในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีด้านบนเวทีนะคะเพื่อที่จะได้ร่วมถ่ายภาพกับศิลปินของเราวันนี้นะคะกราบเรียนเชิญค่ะ เชิญค่ะขออนุญาตนะคะ
เดี๋ยวเชิญน้องไรอันอยู่ตรงกลางนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเรายืนหันหลังนะคะ
หันหลังครับเดี๋ยวหันหน้ามาด้านนี้ครับหันหน้าด้านนี้ครับ
น้องคะ กล้องอยู่ด้านนี้เลยค่ะนะคะขออนุญาตนะคะ
หันหน้าหากล้องครับโอเค
เราด้วยไหมคะ
มา มา
ทุกคนค่ะด้านหลังยิ้มหวาน
ผมไม่ปรบมือได้นะครับเห็นทุกคนนะครับ
ยิ้มหวานเลยค่ะ
พร้อมไหมจ๊ะ หนึ่งสองสาม
เย้
ทำไมเสียงมีแค่นั้นล่ะหนึ่งสองสาม
เอาใหม่
เย้
โอเคครับขอบคุณคร
โอเคคร
เรียบร้อยันะ
บ
ั
คะกราบ
บ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณนะคะหม่อมหลวงยุพดีสิริวัลด้วยนะคะกราบขอบพระคุณท่านค่ะขอบพระคุณค่ะ ก็ตอนนี้อยู่กับน้องไรอัน
ครับ
นะคะ
เจอกัน
หนักไหมคะหนักไหมคะ
ได้อยู่ครับได้อยู่
ได้อยู่นะคะไหนกำซะแน่นเลยนะคะเป็นยังไงบ้างช่วงนี้
<laughs> เออ
ก็
ทำอะไรอยู่บ้าง
เรื่อยๆครับก็ร้องเพลงนี่แหละครับแล้วก็
ค่ะ
ถ่ายรายการครับแล้วก็เดี๋ยวฝากทุกคนก็คือเรื่องของละคร
โอ
อ๋อมีละครแล้วเหรอ
้
ละครจะมาเดือนไหนนะโบตุลาป่ะตุลาครับ
เดือนนี้ สิงหากันยาตุลา
ตุลาปีนี้ครับปีนี้
โอ
ค่ะ
ครับผม้
จะได้ชม
รอ ได้ชมแน่นอนครับ
ช่อง
ช่องไหนฮะ
ช่องเวิร์คพอยต์ 23ครับ
แน่
โอเค
เรื่องอะไรเดี๋ยวถาม
ก็
FC ก่อนเรื่องอะไร
รู้ได้ยังไงเนี่ยคนแสดงไม่รู้เลย
โอ้โห
อันนี้ก็คืออยู่ในกองถ่ายกับเขาด้วยนะคะน่าจะไปกับเขาด้วยดู
<laughs>
ครับ
ท่าทาง
รู้ตอนนี้คือรู้ดีกว่าศิลปินอีกนะฮะแฟนคลับเนี่ย
ครับ
อ๋อ
ฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วย
แล้วก็ ค่ะช่องทางติดตามตอน
เออ
ติดตามก็
นี้
Facebook ก็จะเป็นกาจบัณฑิตจำปาสินนะฮะ
ค่ะ
ภาษาไทยเลยครับแล้วก็เพจก็ไรอันกาจบัณฑิตครับแล้วก็ส่วน
ค่ะ ค่ะ
Instagram ก็จะเป็น ryan 7ตัวฮะ
7 ตัว
_kj ครับผม
เนี่ยอันนี้รู้จริง7ตัว
7ตัว
<laughs> โอเค
TikTok ไปหรือยังช่วงนี้
TikTok ไหม
TikTok ก็คือ ไรอันกาจบัณฑิตนี่แหละครับใช่ครับ
เนี่ยเอาติดตามได้ทุกช่องทาง
โอเค จ้ะ
ครับ
นะคะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณน้องไรอันกาจบัณฑิตด้วยนะคะพวกเราค่ะขอเสียงปรบมือให้กับไรอันกาจบัณฑิตค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณไรอันครับขอบคุณไรอันครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เดี๋ยวให้ไรอันไปพักผ่อนก่อน
ค่ะนะคะขอบคุณมากเลยอะไร
โอเค
แม่
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวไปส่งน้องก่อนนะคะ ฮะ
ให้พี่เขาจับแทนแล้วกันนะ
อ่า
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวไปจับด้านนู้นต่อไปจับด้าน
ไป
คุณนี่นะ
ฮะ
ไม่ได้เลย
วันนี้ไม่อาบน้ำ
ไม่ได้เลยจริงๆขอบคุณนะครับน้องไรอันขอบคุณครับคุณปุ้ยคุณกลับมานี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อะไร
คุณจะกลับมาทางนี้
ไม่ได้โดนเนื้อเลยโดนแต่แบงค์ร้อยค่ะไม่โดน
จับไม่ถึงมือไรอัน
ช่วงนี้อย่าเพิ่งลุกไปไหนนะคะ ตอนนี้กิจกรรมนาทีทองกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ
ครับผม
ด้านหลังนะคะ ก็ ช็อปสินค้าราคาพิเศษสุดนะคะ ช่วงนี้ 1 ชั่วโมงสุดท้ายในช่วงของนาทีทองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านนะคะ ก่อนกลับบ้านก็แวะได้เลย Challenger 1 ถึง 3
ยาวเลย
ยาวเลย
1 ชั่วโมงเต็มนะครับให้คุณได้ไปช็อปสินค้าดีๆคุณภาพในราคาสุดพิเศษ ราคาที่เรียกว่าหาไม่ได้จากที่ไหนนอกจากที่นี่เท่านั้นนะครับ
ใช่แล้วนะคะก็เป็นการจัดกิจกรรมนะคะก็ต้องขอบคุณโครงการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยด้วยคุณแม่สุ คุณของคุณไทยและพี่
ในข้างเวทีด้วยนะฮะ
อ่ะเหลืออีก 10 รางวัลใช่ไหมคะ
อ่ะอีก10 รางวัล
เดี๋ยว คู่หนึ่งจะจับแจกเป็นโวเชอร์ละ 2,000 บาทนะคะสามารถนำไปเลือกซื้อสินค้าโอท็อปได้เพิ่มเติมได้เลยนะคะ
อ้าวไม่ไปเหรอ
ครับผม
แบมแบมแบม ไปเหรอ
คุณ
กลับแล้วพอดีเพลงสุดท้าย
เลยเดี๋ยวจะส่งนะคะส่งด้านหน้าเวทีได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะช่วยกันจับแจกกันนะคะ นะคะเดี๋ยวเราจะแจกให้นะคะเป็น voucher ละ 2,000 บาทเดี๋ยวไปผู้โชคดีก็ช็อปต่อได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามีไม่รู้ว่ามีก็ไม่เป็นไรเพราะว่าพรุ่งนี้จะมีรางวัลใหญ่นะคะเป็นทองคำด้วยนะคะก็รู้สึกว่ามีทองคำหนัก2 บาท 1 รางวัลแล้วก็รางวัล 1 บาทอีก 11 รางวัลนะคะพรุ่งนี้รวมแจกทั้งหมดเนี่ย 13 บาทนะคะโดยโครงการพัฒนาชุมชนค่ะก็ขอบคุณและก็นายกสื่อไทยด้วย
ครับผมอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราขอติดต่อบัตรทองหน่อยนะฮะ
ไปไหนกันหนังเลิกแล้วเหรอ
นี้
อืม
ฮะหนังออกจากโรงหนังเอง
เนี่ยเลยยัง
มาถ่ายอยู่อ่ะ ก็ถ่ายอยู่
อืม เดี๋ยวถ่ายอยู่เหมือนกัน
มาเพลงสุดท้ายพอดี
ไม่ได้ถ่ายหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ถ่ายเลยมาเพลงสุดท้ายพอดี
เหรอ
มาส่งเพลงสุดท้ายพอดีเลย
ว้า
เพลงสุดท้ายพอดีเลย
สุดท้ายเลย เพราะอะไรถึงมาทันแล้วนะ
ไม่ขับอ่ะ
เอาแฟนมาเหรอ ฮะ แฟนมาเหรอแฟนได้มาเหรอ
เปิดได้
โอ้ไม่เคยตำแหน่งนี้เลยล่ะ เป็นไปได้ยังไง พี่แบงค์
ระวังระวังระวัง
ใช่ แล้วแต่คนขึ้นไปคนไม่ขึ้นไปก็ไม่ได้ถ่าย ใครกล้าขึ้นไปก็ได้ถ่าย ใครไม่ขึ้นไปก็ไม่ได้ถ่าย
ใจถึงเหรอใจถึงนะขึ้นบนเนี่ย
สวัสดีค่ะ
อ้าว
เราดันงบไง เราดันงบ ไม่กลับสองตัวไม่กลับสองตัวตั้งแต่สามตัวตรงๆ822
โทรศัพท์หายวันนั้น โทรศัพท์หายแล้ว ทุกอย่างเลยที่ถ่ายไว้คือ ถ่ายรูปอย่างเดียว ไปตามหาตัวเองไม่เจอ